อ้าวโอเคนะครับ ก็พบกับพี่โนบิตะกันอีกครั้งนะครับ ของวัน พุธที่ สิบห้า มิถุนายนนะครับ เดี๋ยววันนี้พี่โนบิตะคุงนะครับ จะพาเพื่อนๆไปชมรถปิกอัพบรรทุกหนักอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่มีกระแสตอบรับดีคนซื้อเยอะ นะครับ เพราะว่าเขานำไปทำกิจการต่างๆ เช่น ขนของนะครับ เป็นรถขนส่งพัสดุ อะไรประมาณนี้แหละนะครับ ก็ ตัวนี้เนี่ยเหมาะมากเลยสำหรับคนที่กำลังมองหานะครับ เป็นกระบะปิกอัพบรรทุกหนักที่บ้าพลังที่สุดเลยนะครับ ในตัวนี้เดี๋ยวพี่โนบิตะจะพาไปดูเลยแหละว่ามันเป็นรุ่นอะไรทำไมมันมีคนสนใจกันสักขนาดนั้นนะครับ เพื่อประกอบการตัดสินใจในการซื้อนะครับ ถ้าเพื่อนๆดูคลิปจบตัดสินใจซื้อรถรุ่นนี้ไปใช้รับรองได้ว่า ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับ พี่โนบิตะก็ขอกำลังใจเพื่อนๆคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามเหมือนเดิมนะครับ เพื่อให้ยอดวิวมันถึงหลักล้านนะครับ ช่วยกันเป็นหูเป็นตาด้วยอย่ามองข้ามช่อง YouTube Isuzu by พี่โนบิตะไปนะครับ ก็ถ้าใครมาซื้อรถที่ โชว์รูมนะครับ โชว์รูม Isuzu ตังปักอุบลก็ถ้าใครให้เครดิตไปเนี่ยพี่โนบิตะจะได้ค่าตอบแทนนะครับ ค่าคอมมิชชั่นมา ก็ไม่รู้ว่าเซลล์เขาจะให้จริงหรือเปล่า ถ้าเพื่อนๆมาซื้อรถพี่ก็ได้ ถ้าพี่ ไม่มีคนมาซื้อรถกับเซลล์พี่ก็ไม่ได้นะครับ เอาเป็นว่าเพื่อนๆมาช่วยกันเป็นหูเป็นตาด้วย เอาละไปดูรถกันเลยครับ ตอนนี้รถก็จอดอยู่แผนกประดับยนต์นะครับ มันไม่ได้ล็อกพอดี <laughs> นะครับ พี่โนบิตะลองไปแวบๆแวมๆเล็กๆน้อยๆดู <laughs> นะครับ อ่ะโอเค อ่าโอเคนะครับ ถือว่าปิดท้ายให้ก็แล้วกันนะครับ ก็จะเป็นคิวของ Isuzu D-Max สองพันยี่สิบสอง รุ่น Spark เกรด สามจุดศูนย์ เอส เกียร์ธรรมดานะครับ ราคานะครับ ถ้าเป็นสีขาวนะครับ ห้าแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ถ้าเป็นสีเมทัลลิกนะครับ เช่นสีเทาแลมโบตัวเนี้ยก็จะเป็น หกแสนสองพัน บาทนั่นเองนะครับอ่าอันนี้พี่บอกค่าสีให้เลย เจ็ดพัน นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเจ้ากระบะบรรทุกคันนี้เนี่ยมันมีอะไรน่าสนใจกันบ้างนะครับ ก็มันน่าจะเหมาะสำหรับนำไปทำกิจการค้าขายต่างๆ เสริมแหนบ เสริมคอก เสริมเพลาลอยนะครับ ใส่โช้คไขว้อะไรประมาณเนี้ยนะครับอ่าเดี๋ยวพาไปดูกันเลยนะครับ ในตอนที่หนึ่งเนาะถือได้ว่าปิดในตอนเช้าเนี่ยได้ตั้งเยอะแยะเลยนะครับอ่าเดี๋ยวจะไปดูกันเลยครับว่าตัวน้องคันเนี้ยมันมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับอ่ะวันนี้ตัวเตี้ยลงไปแล้วสองคันนะครับ ด้านบนนะครับก็จะเป็นเสาอากาศทรงสั้นนะครับ เสาอากาศแบบมาตรฐานปรับพับถอดเก็บได้นะครับต่อมานะครับก็จะเป็นข้อมูลของแผ่น Eco Sticker นะครับที่บ่งบอกค่า ซี โอ ทู ต่างๆนะครับค่าสภาวะรวมอัตราสิ้นเปลืองในเมืองเมืองต่างๆนะครับ ข้อมูลเกี่ยวกับมาตรฐานไอเสีย มาตรฐานปกป้องผู้โดยสาร มาตรฐานความปลอดภัยต่างๆนะครับ ข้อมูลเกี่ยวกับเครื่องยนต์นะครับ แล้วก็ระบบเกียร์ ต่อมานะครับก็จะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับอุปกรณ์ที่ติดตั้งมาให้นะครับ แล้วก็ ระบบความปลอดภัยแบบพอสังเขปนะครับ แล้วก็เว็บ คิว อาร์ code ตรงนี้นะครับ ก็สแกน คิว อาร์ code ไปเว็บไซต์ของ ดับเบิลยู ดับเบิลยู นี้ครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ เขาให้ไปดูนะครับ ต่อมาตัวกระจกบังลมหน้านะครับ ก็จะเป็นแบบอัดซ้อนนะครับ ช่วยเก็บเสียงรบกวนไม่ให้เข้าภายในห้องโดยสาร ทำให้เรารู้สึกได้ถึงความเงียบนะครับ เมื่อเราเข้าไปโดยสาร ถัดมานะครับ ตัวใบปัดน้ำฝนนะครับ ก็จะเป็นแบบปรับความเร็วได้นะครับ รูฉีดน้ำก็จะอยู่ใต้ฝากระโปรงหน้านะครับ ก็ตัวใบปัดเนี่ย ยกขึ้นได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปกลัวชำรุดเสียหายเลยนะ ต่อมานะครับ การออกแบบบริเวณฝากระโปรงหน้านะครับ ก็มีการยกสันให้สูงขึ้นนะครับ ช่วยในเรื่องของหลักอากาศพลศาสตร์ แอโรไดนามิก นะครับ ทำให้รถไม่สิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิง รับกับตัวโป่งซุ้มล้อด้านข้างตัวรถนะครับ ต่อมานะครับ ชุดไฟหน้าก็มาพร้อมกับชุดไฟหน้าแบบ ฮาโลเจนนะครับ หรือไฟหน้าตาเพชรนะครับ ก็จะเป็นไฟสูงไฟต่ำเนาะพร้อมกับมีไฟหรี่ด้านข้างตรงนี้นะครับ เมื่อเราเปิดไฟหรี่ตรงนี้จะติดขึ้นมานะครับ ด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นช่องสำหรับติดตั้งชุดไฟตัดหมอกนะครับอ่า เพราะว่าไฟตัดหมอกยังไม่มีมาให้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นชุดไฟเลี้ยวหลอดสีส้มแสงสีเหลืองอำพันนะครับ ไฟตัดหมอกคู่หน้าเพื่อนๆจะใส่แบบ แอล อี ดี แบบฮาโลเจนก็ได้นะครับ ตัวกันชนหน้าก็จะเป็นวัสดุสีเดียวกับตัวรถดูกลมกลืนช่วยรีดลมนะครับ ลดแรงปะทะของลมแล้วก็มีตัวแผงกันลมด้านล่างนะครับ ช่วยบล็อกไม่ให้ลมไปรบกวนการทำงานนะครับ การทำงานของเครื่องยนต์นะครับ ทั้งนี้ตัวแผงกันลมนี้ยังป้องกันฝุ่นไม่ให้กระเด็นด้วยนะครับ ต่อมานะครับ ตัวกระจังหน้านะครับ ก็จะเป็นแบบ Double Dimension นะครับ สีดำเงาตัดกับสีเทานะครับ ดูลงตัวมากขึ้นเนาะเออก็เป็น signature ของรุ่นแต่ละรุ่นเลยนะครับ มันก็แตกต่างกันไปในแต่ละรุ่นของเขานะครับต่อมาก็จะเป็นตัว Kevlar นะครับเนี่ยทั้งบนทั้งล่างเพื่อเพิ่มความลงตัวนะครับ ถัดมานะครับตัวเครื่องยนต์นะครับ ก็มาพร้อมกับเครื่องยนต์แบบ Double Overhead Camshaft สี่สูบแถวเรียง สิบหก วาล์วระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับ พร้อมระบบอัดอากาศแบบอิเล็กทรอนิกส์ วี จี เอส Turbo นะครับ เป็นเทอร์โบแปรผันไฟฟ้านะครับ ให้พละกำลังสูงสุด หนึ่งร้อยสิบ กิโลวัตต์นะครับ หรือ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าที่ หนึ่งพันหกร้อย ถึง สองพันหกร้อย รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ที่ สามพันหกร้อย รอบต่อนาทีนะครับ จับคู่กับเกียร์ธรรมดา หก สปีดนะครับ ถ้าเกียร์อัตโนมัติเพื่อนๆจะต้องไปเล่นตัว หนึ่งจุดเก้า เอส เกียร์อัตโนมัติแทนนะครับ อ่า ราคาตัวนั้นก็ ไปดูเอานะครับ เพราะว่าพี่โนบิตะลงไว้ให้ดูแล้วนะครับ เพราะว่าพี่โนบิตะก็จำราคาไม่ได้เนาะ ทำแต่คันใหม่ไปเรื่อยๆนะครับ ไล่ดูเอาคลิปมันเยอะนะครับ สรุปสำคัญนะครับของเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ นะครับ ก็มีดังนี้ครับ ห้องเผาไหม้แบบ Optimum Combustion Shape นะครับ ระบบฉีดจ่ายน้ำมันแรงดันสูง สองร้อยห้าสิบ เมกะปาสคาลนะครับ ทำงานได้ ไหลลื่นนะครับ เต็มประสิทธิภาพนะครับ สลักลูกสูบเคลือบสารพิเศษ Diamond Like Carbon นะครับ แล้วก็ เสื้อสูบแบบ Melt in Liner ชุบแข็งเหนียวนำด้วยคลื่นความถี่สูงนะครับอันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของเขาเลยละนะครับ ภาษีของเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ ลิตรนะครับ พี่โนบิตะจะต้องบอกเลยว่าภาษีโหดมากนะครับ แพงกว่า หนึ่งจุดเก้า จริงๆ นั่นแหละนะครับเพื่อนๆ เออ โอ้ยถ้า หนึ่งจุดเก้า มันยังจะถูกสักกว่าเนาะ สามจุดศูนย์ นี่แพงเอาเรื่อง <laughs> ครับต่อมานะครับ ระบบการสะเทือนด้านหน้าก็จะเป็นแบบคอยสปริงและโช้คอัพแก๊สนะครับ มาพร้อมกับเหล็กกันโคลง พร้อมด้วยการจัดวางตำแหน่งเครื่องยนต์เยื้องหลังเพลาหน้าแบบ semi midship นะครับ กระจายน้ำหนักได้สมดุลกับตัวรถนะครับ รัศมีวงเลี้ยวแคบสุดเพียง หกจุดศูนย์ เมตร ทำให้เราควบคุมรถได้ง่าย คล่องตัวและง่ายดายต่อการควบคุมนะครับ ต่อมาแชสซีนะครับ ตัวแชสซีผลิตขึ้นด้วยเทคโนโลยีเหล็กกล้า Ultra High Tensile ขึ้นรูปแบบ Reinforced นะครับ พร้อมเพิ่มคานตัดขวาง Cross Member ที่ช่วยลดอาการโยนตัวของตัวรถ ลดอาการบิดตัวด้วย Cross Section นะครับ แล้วก็ตัวแชสซีทนทานกว่า เหล็กปกตินะครับ เหล็กธรรมดา รับน้ำหนักได้ถึง ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ตอบรับแรงฉุดลากที่สูงขึ้นและแรงบรรทุกหนักนะครับ เพราะว่า ตัวแชสซีนี้ก็ออกแบบมาให้รองรับแรงบรรทุกหนักอยู่แล้วแหละนะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นรถบรรทุกสิ่งของนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับยางติดรถนะครับ ก็เป็นยางชนิดเรเดียลนะครับ เบอร์ยางก็ เบอร์ สองหนึ่งห้าทับเจ็ดสิบ อาร์ สิบห้า ซี นะครับ ขนาดความกว้างของยาง สิบห้า นิ้ว ครอบทับด้วยกระทะนะครับ ล้อกระทะนะครับ ขนาด สิบห้า นิ้ว แล้วก็จะมีระบบเบรกนะครับ แบบดิสเบรกแบบมีครีบระบายความร้อนพร้อมด้วยคาลิปเปอร์แบบลูกสูบคู่นะครับ ที่ประสานการทำงานของ เอ บี เอส อี บี ดี และ บี เอ นะครับ ทำให้เราหยุดรถได้มั่นใจนะครับ ต่อมาก็เป็นแผงกันโคลนนะครับ หน้าหลังไม่ให้โคลนกระเด็นใส่นะครับ ต่อมาจะเป็นตัวไฟเลี้ยวด้านข้างตัวรถนะครับ โคมสีขาวหลอดสีส้ม แสงสีเหลืองอำพันนะครับ ต่อมาโลโก้ Spark แล้วก็มีตัว สามจุดศูนย์ มาให้นะครับ ซึ่งถ้าเป็นตัว หนึ่งจุดเก้า อ่ะขออนุญาตปิด ถ้า หนึ่งจุดเก้า จะมีแค่คำว่า Spark นะครับ ถ้าเป็นตัว Spark เครื่อง สามจุดศูนย์ จะเพิ่มตัวนี้ขึ้นมานะครับ อืม อันนี้ก็บ่งบอกเลยครับว่าเป็น Spark เครื่อง สามพัน นะครับ ต่อมานะครับตัวกระจกมองข้างนะครับก็จะเป็นวัสดุสีเดียวกับตัวรถปรับองศามุมมองด้วยระบบไฟฟ้านะครับก็พับเก็บอย่างเงี้ยนะครับ เวลาเราไปจอดรถขวางทางผู้อื่นนะครับหรือเคลื่อนย้ายรถไปตามสาขาต่างๆก็จะต้องพับนะครับอ่า ตัวนี้ก็เป็นครีบช่วยการทรงตัวมาให้นะครับ ต่อมานะครับวัสดุมือเปิดประตูนะครับก็จะเป็นวัสดุสีดำนะครับออกแบบให้เปิดปิดประตูรถได้ง่ายและสะดวกสบายนะครับขนาดใหญ่แข็งแรงจับกระชับมือถนัดมือนะครับ อืม ต่อมานะครับด้านหลังตัวนี้จะเป็นแผ่นเหล็กแท่งเหล็กนะครับสำหรับป้องกันไม่ให้สิ่งของที่เราบรรทุกหนักนะครับมากระแทกกระจกป้องกันไม่ให้กระจกเกิดความแตกเสียหายขึ้นมานะครับถัดมานะครับมาดูกันเลยตัวกระบะท้ายของน้องเขารุ่นนี้นะครับก็ออกแบบให้มีขนาดที่ใหญ่มากกว้างเป็นพิเศษด้วยเพื่อเพิ่มพื้นที่ในการขนสิ่งของที่หลากหลายรับน้ำหนักได้มากครับ ก็ตัวกระบะนะครับยังผลิตขึ้นด้วยเทคโนโลยีเหล็กกล้า Ultra High Tensile นะครับเพิ่มความแข็งแกร่งลดโอกาสเกิดสนิมลดอาการบิดตัวรับกับตัวโครงสร้างห้องโดยสารนะครับแล้วก็ตัว ประตูนะครับก็ยังมาพร้อมกับประตูเสริมคานเหล็กนิรภัยเพื่อความปลอดภัยมาให้นะครับลดโอกาสบาดเจ็บแก่ผู้โดยสารและผู้ขับขี่ที่รุนแรงได้เวลาเกิดการชนด้านข้างเราก็จะไม่ได้รับบาดเจ็บหรือบาดเจ็บได้น้อยลงนะครับ ด้านข้างนะครับก็จะเป็นตะขอรัดสิ่งของมาให้นะครับสิบสองจุดนะครับอ่าสิบสองจุดในที่นี้ก็คือ ด้านข้างห้านะครับข้างนี้นี่ห้าข้างโน้นห้าด้านหลังอีกสองเป็นสิบสองพอดีนะครับ ต่อมาตัวระบบการสะเทือนหลังนะครับก็จะเป็นแหนบแผ่นรูปครึ่งวงรีนะครับแหนบ ใต้เพลานะครับพร้อมโชคอัพแก๊สเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยก็จะเป็นแหนบสามแผ่นอย่างเงี้ยตัวแหนบผลิตขึ้นด้วยเทคโนโลยี ดับเบิลยู เอส เอส พี เพิ่มความแข็งแกร่งทนทานกว่าแหนบปกติรับน้ำหนักได้มากนะครับตอบรับ แรงบรรทุกหนักนะครับต่อมานะครับตัวระบบเบรกหลังก็จะเป็นดรัมเบรกแบบ leading trailing นะครับ ต่อมานะครับตัวชุดไฟท้ายนะครับชุดไฟท้ายของน้องเขาก็จะเป็นชุดไฟท้ายแบบมาตรฐานนะครับตัวนี้เป็นไฟหรี่ไฟเบรกด้านนี้เป็นไฟเลี้ยว นะครับหลอดสีส้มแสงสีเหลืองอำพันด้านล่างไฟถอยหลังมาให้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นมือเปิดฝาท้ายนะครับอ่าอันนี้ไม่กล้าเปิดนะมันแข็งแรงเดี๋ยวมันดังรบกวนเขานะครับเขากำลังพักกันอยู่นะครับต่อมานะครับโลโก้ ดี ดี ไอ นะครับก็เป็นสติกเกอร์นะครับตัว I บ่งบอกว่าเป็นเครื่องยนต์ ดี ดี ไอ Common Rail Direct Injection นะครับ แล้วก็โลโก้ Isuzu D-Max นะครับ ก็เป็นสติกเกอร์เหมือนกันนะครับ อ่า กันชนท้ายนะครับ ก็ยังไม่มีมาให้เนาะ เพื่อนๆก็สามารถที่จะเสริมเข้าไปได้นะครับ ยางอะไหล่ติดรถ มาดูซิ ยางอะไหล่ติดรถก็เบอร์ สองหนึ่งห้าทับเจ็ดสิบ อาร์ สิบห้า ซี นะครับ เป็นล้อกระทะเหล็กสีดำนะครับ ก็หาอะไรป้องกันไว้ ช่วงนี้โจรมันจะขโมยยางอะไหล่เราไปขายนะครับ ให้ระวังด้วยนะ โอเค เอาละนะครับ ตอนนี้ก็มาถึงตอนที่สองแล้ว เดี๋ยวพี่โนบิตะนะครับ จะพาพวกเรานะครับ เข้าไปดูบรรยากาศภายในห้องโดยสาร แล้วก็สิ่งอรรถประโยชน์นะครับ ว่ามีอะไรมาให้บ้างนะครับ อืม อ่า วันนี้เอาขวดเครื่องดื่มมาด้วย <laughs> นะครับ มา มาดูกันเลยครับ ตัวนี้นะครับก็จะมีการตกแต่งคิ้วสีดำด้าน พร้อมมือเปิดประตูสีดำนะครับ แล้วก็ตัวนี้สวิตช์ปรับองศามุมมองกระจกนะครับ เนี่ย L ซ้าย R ขวา ตัวนี้ก็เป็น central lock นะครับ ใช้ล็อกประตูนะครับ ปลดล็อกประตู นะครับ ตอนนี้ก็เป็นตัวสวิตช์ล็อกกระจกนะครับ ผู้โดยสารตอนหน้าเนาะ ไม่ให้เด็กเขาไปเปิดกระจกไฟฟ้าเล่นนะครับ ถ้าเด็กเปิดแล้วเด็กโดนกระจกหนีบ โอ้ยตายตายโทษใครก็ไม่รู้นะครับ นะครับ ต่อมาจะเป็นตัวสวิตช์กระจก ผู้โดยสารนะครับ ผู้โดยสารตอนหน้า ตอนนี้ก็เป็นกระจกไฟฟ้าฝั่งผู้ขับขี่เลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับ อัตโนมัติเนาะ แล้วก็มีบุนุ่มนะครับ บริเวณที่พักแขนมาให้พร้อมกับที่วางขวดน้ำดื่มขนาดใหญ่ หนึ่งจุดห้า ลิตร พร้อมช่องสอดเอกสารมาให้ที่ประตูคู่หน้าลำโพงสองตัว วางขวดน้ำแบบนี้เลย นี่ วางให้ดูซะ ต่อมานะครับ เบาะนั่งนะครับ เบาะนั่งก็จะเป็นแถวยาว หกสิบ สี่สิบ นะครับ ปรับพับแยกได้นะครับ อ่า แล้วก็ตัวเข็มขัดนิรภัยก็จะเป็นแบบ อี แอล อาร์ ยึด สาม จุด พร้อมระบบดึงรั้งกลับและผ่อนแรงดึงอัตโนมัติปรับระดับสูงต่ำได้นะครับ พร้อมกับระบบเตือนคาดเข็มขัดนิรภัยผู้โดยสารคู่หน้านะครับ อ่า มานะครับก็จะเป็นที่วางขวดน้ำนะครับที่หน้าช่องแอร์ให้ลมแอร์เป่าเพื่อรักษาความเย็นได้นะครับพร้อมแหวนล็อกสะดวกสบายในการใช้งานนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นกล่องเก็บเหรียญเก็บบัตรต่างๆนะครับเก็บเงิน ตัวนี้นะครับด้านล่างจะเป็นตัว สวิตช์เปิดฝากระโปรงหน้าสวิตช์เปิดฝาถังน้ำมันนะครับตัวนี้ก็เป็นตัวคลัตช์แป้นเบรกและคันเร่งนะครับ ต่อมาตัวพวงมาลัยนะครับก็จะเป็นพวงมาลัยแบบ Rack and Pinion พร้อม Power ช่วยผ่อนแรงแกนพวงมาลัยสามารถยุบตัวได้เมื่อเกิดอุบัติเหตุนะครับปรับระดับสูงต่ำได้ดึงเข้าดึงออกนะครับ ต่อมานะครับ มาตรวัดก็จะเป็นมาตรวัดแบบมาตรฐานมาพร้อมกับหน้าจอ เอ็ม ไอ ดี ขนาด สามจุดห้า นิ้วนะครับ บ่งบอกอุณหภูมิความร้อนของหม้อน้ำปริมาณน้ำมันเชื้อเพลิงในถังความเร็วนะครับ เวลาปัจจุบันตำแหน่งเกียร์ธรรมดานะครับ เป็นจอสีแบบโมโนโครม ปรับตั้งค่าตรงนี้นะครับ ใช้งานง่าย ตัวนี้ก็เป็นตัวหน้าปัดวัดรอบของเครื่องยนต์นะครับ เมื่อเข้าเกียร์ก็จะชี้ตามรอบนะครับ ตัวนี้ก็เป็นหน้าปัดวัดความเร็วนะครับ วัสดุนะครับ วัสดุก็จะเป็นวัสดุยูรีเทนนะครับสำหรับคอนโซลหน้าก็ยังไม่มีการบุนุ่มใดๆมาให้ เพื่อนๆสามารถเสริมพรมรองพื้นหรือจะขัดเงาด้วยแว็กซี่ได้นะครับ เพื่อทำความสะอาดได้เลยนะครับ ต่อมาวิทยุนะครับ ก็จะเป็นวิทยุ ซี ดี เอ็ม พี สาม ขนาด หนึ่ง ดินนะครับ ใส่ ซี ดี ได้ หนึ่ง แผ่น พร้อมกับมีช่อง เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็ช่อง ยู เอส บี มาให้นะครับ แบบนี้นะครับ อืม ต่อมานะครับ ก็จะเป็นสวิตช์ระบบปรับความเย็นนะครับปรับทิศทางลมได้สามรูปแบบเลย ตัวนี้ก็ปรับทิศทางลมนะครับ ออกใส่หน้าสองระดับลงพื้นนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสวิตช์ปรับความแรงของพัดลมแอร์นะครับเบอร์สี่คือระดับสูงสุด ต่อมาเป็นสวิตช์ A ทับ C นะครับสำหรับเปิดปิดน้ำยาแอร์นะครับตัวนี้ก็เป็นสวิตช์ปรับความเย็นนะครับ ถ้าเราปรับสุดก็จะเย็นนะครับ เครื่องดื่มที่เรานำมารักษาอุณหภูมิก็จะเย็นไปด้วยนะครับ ถ้าใครสงสัยว่าแอร์ไม่เย็นฉ่ำก็ให้ดูไฟตัวนี้ด้วย ถ้าไฟติดคือเย็นนะครับ ถ้าไฟไม่ติดก็ลมแอร์ชืดๆออกมาถึงกับไม่เย็นเลยนะครับ หรือเย็นน้อย ตัวนี้ก็เป็นสวิตช์เลือกแหล่งลมนะครับ อากาศหมุนเวียนรับลมข้างนอกนะครับ ส่วนมากไม่แนะนำให้ใช้ตรงนี้ครับ ให้ใช้ตำแหน่งนี้พอ ตัวนี้ก็เป็นช่องจ่ายไฟ ดี ซี สิบสอง โวลต์ ซ็อกเก็ต หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ เสียบชาร์จโทรศัพท์ในรถกล้องหน้ารถได้ ตัวนี้ก็เป็นไฟแสดงสถานะการทำงานของถุงลม ถ้าบิดสตาร์ทไปที่ตำแหน่ง on นะครับ มันก็จะติดตำแหน่งนี้คือมีคาร์ซีทเสริมอยู่นะครับ อ่า ตัวนี้ก็ทำงานสองตำแหน่งเหมือนเดิม ถ้าเรา off ต่อมานะครับ ระบบเกียร์ก็มาพร้อมกับเกียร์ธรรมดา หก สปีดนะครับ พร้อมเกียร์โอเวอร์ไดรฟ์สองตำแหน่งที่เกียร์ห้าและเกียร์หก ตอบสนองทุกช่วงความเร็วออกตัวได้ดีนะครับ เร่งแซงทันใจตอบสนองทุกงานบรรทุกหนักนะครับ อ่า แล้วก็ช่วงชักสั้นเข้าเกียร์ง่ายนะครับ จับกระชับมือนะครับ แล้วก็มี reverse ring ช่วยในการเข้าเกียร์ถอยหลังในตำแหน่งที่ถูกต้อง ตัวนี้ก็จะเป็นกล่องเก็บของด้านบนนะครับ ถูกปล่อยไว้โล่งๆ ไม่มีอะไรนะครับ ตัวนี้ก็เป็นกล่องเก็บของด้านล่างนะครับ อืม ตัวนี้ก็เป็นช่องสำหรับใส่ซองจดหมายต่างๆนะครับ อ่า ซองจดหมายใบบิลค่าไฟ ตัวนี้ก็เป็นกล่องสำหรับเก็บ ของขนาดใหญ่นะครับ ใส่พวกสมุดคู่มือสมุดรับประกัน แล้วก็มีสวิตช์เปิดปิดการทำงานของ Airbag ด้วยนะครับ ใช้งานง่ายครับสะดวกสบาย ต่อมานะครับ ตัวกระจกมองหลังก็ปรับลดแสงสะท้อนได้ ปรับด้วยมือแบบนี้นะครับ มีมือจับมาให้หนึ่งตำแหน่งนะครับ ไฟในเก๋งแบบนี้ครับใช้งานสะดวกสบาย แล้วก็ม่านบังแดดคู่หน้า ก็ออกแบบให้มีที่เก็บนามบัตรมาให้เฉพาะฝั่งผู้ขับขี่ ไม่มีกระจกมาให้ทั้งสองฝั่งเลยนี่ครับ โอเคนะครับ ระบบความปลอดภัยนะครับ ถือได้ว่าให้ครบครันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบป้องกันล้อล็อก เอ บี เอส ระบบกระจายแรงเบรกด้วยอิเล็กทรอนิกส์ อี บี ดี ระบบเพิ่มแรงเบรก บี เอ ระบบลดกำลังเครื่องยนต์เพื่อช่วยในการเบรก บี โอ เอส สัญญาณไฟกระพริบฉุกเฉินอัตโนมัติ อี เอส เอส แป้นเบรกและแกนพวงมาลัยสามารถยุบตัวได้ ประตูเสริมคานเหล็กนิรภัยเพื่อความปลอดภัยนะครับ แอร์แบ็กสองจุดคู่หน้า เข็มขัดยึดนิรภัยคู่หน้าแบบ อี แอล อาร์ ยึดสามจุด พร้อมระบบดึงรั้งกลับและผ่อนแรงดึงอัตโนมัติ ระบบเตือนคาดเข็มขัดนิรภัยผู้โดยสารคู่หน้า ระบบไฟหน้า Follow Me Home นะครับ นี่ก็คือระบบความปลอดภัยที่เขามีมาให้อยู่ ถือว่าครบครันเลยนะครับสำหรับคนที่กำลังมองหาปิกอัพบรรทุกหนักราคาไม่แพงมากนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ พี่โนบิตะก็ขอกำลังใจจากเพื่อนๆ คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามหรือมากกว่านั้นเพื่อให้ถึงล้านวิวนะครับ เรามาช่วยกันเถอะเป็นหูเป็นตากันนะครับ พี่โนบิตะก็ยินดีที่จะให้คำปรึกษาทุกคนที่เข้ามาสอบถามนะครับสุดท้ายพี่โนบิตะก็ขอ ไว้เพียงเท่านี้นะครับ โอกาสหน้าหากมีรีวิวรุ่นไหนอีก ก็จะจัดให้นะครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่จัดนะ ถ้ารถมันล็อกมีวิธีครับ โอเค ไปแล้วครับ